สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็วันที่ เก้านะครับ วันที่เก้าเดือน ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม ก็ มาพบมาพอกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับเมื่อนี้จะเป็นสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปของลาวพัฒนานะครับผม เป็นของลาวพัฒนานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็ต้องขออภัยนะครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับ หลุดไปนะครับผม แล้วงวดนี้ก็ มั่นใจนะครับผมมั่นใจมากนะครับงวดนี้นะครับ คิดว่ามันน่าจะพลาดนะครับผม อ่ะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขวันนี้นะครับผมก็เบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมา ก็เลขออกนะครับ หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหกนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับข้างบนก็ออก เก้าเจ็ดหกข้างล่างก็หนึ่งเก้านะครับผม ทั้งช่องก็หลุดไปนะครับผม หลุดไปนะครับจับคู่ทั้งจับคู่ทั้ง ตัวรูดนะครับรูดวิ่งนะครับผมหลุดไปนะครับผม ต้องกลับขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับผม ตัวเลขอะธรรมดาครับมีเขาไม่หลุดเนาะเออ มีเขาไม่หลุด เป็นสูตรคำนวณนะครับผมไม่ใครหูว่าสิเรียกเกี่ยวอะไรนะครับก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับผมก็ เอาครับมาเบิ่งงวดนี้ต่อนะครับผมมาเบิ่งงวดนี้ต่อครับผม งวดนี้ว่าสิมีตัวใดนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมซอยเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับกดติดตามหรอกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับสิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับผมคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ทันทีนะครับผมท่านก็จะได้เบิ่งคลิปบ่ ขาดตอนนะครับจะได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่เก้า เดือนสิบปีหกหกนะครับผม กับมือเอื้อนเลยพี่น้องเต้ามานี่ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะก็เอาเป็น ลงเป็นมืออื่นเลยครับผม อ่าสำหรับ เลขในตารางนะครับผมก็มีเจ็ดมีห้า เก้าแปดสามศูนย์สองนะครับเจ็ดห้าเก้าแปดสามศูนย์สองนะครับผม งวดนี้เลขในตารางบ่พลาดแน่นอนครับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมบ่พลาดแน่นอนนะครับผมในตารางนะครับ ไม่มาสามตัวก็สองตัวนะครับมาแน่นอนนะครับ สามตัวสองตัวมาแน่นอนนะครับผมบ่ฮู้ว่าสิเข้าสามหรือเข้าสองนะครับผม ก็ แล้วมักที่แอดจับคู่ให้ก็จับกันเองเลยนะครับผม สำหรับตัวรูดนะครับสำหรับตัวรูดวิ่งนะครับรูดวิ่ง อ่าก็ให้ที่ แปดกับเก้านะครับผม แปดกับเก้านะครับ วงกลมที่แปดนะครับผมวงกลมที่แปดนะครับ ส่วนชุดเน้นนะครับผมชุดเน้นมีหกชุดนะครับพี่น้อง ชุดเน้นมีหกชุด ก็สามแปด ศูนย์ห้า สามศูนย์ห้าสองห้าเก้าแล้วก็สองเก้านะครับ ชุดเน้นๆนะครับที่ ชอบเป็นพิเศษนะครับคือสามแปด ศูนย์ห้าแล้วก็สามศูนย์นะครับ ก็สามคู่นี้ครับคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์มานะครับผม น่าจะมีสิทธิ์มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผลละไป เนาะ อ่าส่วนหา สองหาเก้าสองเก้าก็เป็นชุดหนึ่งกันนะครับแต่ว่าบ่มักนะครับผมแอดมักสามคู่นี้นะครับ สำหรับชุดรองนะครับผมชุดรอง ชุดรองมีสามคู่นะครับ ชุดรอง <coughs> ขออภัยครับ เสียงหาย ชุดรองนะครับชุดรองก็มีสามห้าแปดห้า เจ็ดศูนย์นะครับ สามห้าแปดห้าเจ็ดศูนย์นะครับผมส่วนชุดกันมีสองชุดนะครับก็คือ อ่า เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองนะครับ ส่วนสามตัวและสี่ตัวนะครับผมสี่ตัวก็จะมี สามแปดห้าศูนย์ สามเก้าเอ้ยสามศูนย์ห้าเก้านะครับ เน้นชุด สามแปดห้าศูนย์นะครับ ส่วนสี่ ส่วนสามตัวนะครับผมก็มีแปดห้าศูนย์นะครับ แปดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า นะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับสามตัวมีสามหางนะครับผม แปดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองนะครับผม แนวทาง ของงวดวันที่เก้านะครับก็มีประมาณนี้ครับผมก็ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเขาไม่รู้นะครับพี่น้อง แอดกะเอ็ดมาตามสูตรคำนวณนะครับผมไปตามสูตรนะครับ ตัวเลขอะมีเขาไม่รู้นะครับผม นะครับผม อ่า ใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม มากะจัดกัดกะพานนะครับบ่มากะ เมืองเพื่อความบันเทิงนะครับผมแต่เอามาที่แอดจับคู่ให้นะครับก็ จับได้ในตารางนะครับในตารางรับรองมาแน่นอนครับ งวดนี้มาแน่นอนนะครับผม รับประกันได้นะครับ ให้ทุนหน่อยกันครับก็เล่นแค่ชุดเน้นนะครับผมชุดเน้นนะครับสามแปดศูนย์ห้าสามศูนย์ สามตัวนี้ก็ได้นะครับไปกลับด้วยนะครับ ส่วนห้าสอง ห้าเก้า สองเก้านี่ก็ลองไว้ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อ่าก็ต้องขอ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคดีโชคหมานนำกันนะครับขอให้ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันนะครับผม ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ